ไม่หรอกเขาทำเป็น เขาทำเป็น
โอ้ยคือสวยแท้
เออ นั่นนะยาย นั่นน่ะเจ้าไปนั่งตรงที่ลูกปืนใหญ่นั่นนะ โอ้ยเดี๋ยวนี้สวยแล้วนี่ดูใกล้ๆสวยอยู่นะ ถ้าดูไกลๆมันจะไม่สวย เนี่ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย เนี่ยตัวอะไรเนี่ย
ตัวหมอน
เนี่ยโอ้ยมันมีตัวอะไรเยอะแยะเลยเขาแมวนั่นเขาเดินมาถึงนั่นมาถึงนู่นนะ
หมอนปุ้น
เออเจ้าอยู่เจ้ายิงเด้อเจ้าอย่ายิงใส่ค่อยเด้อ อย่าพึ่งเด้อ อ้าวยิงปืนใหญ่รั่ว อะไรเขาบอกว่าบ้านเราอะไรละไอ้ป่องป่อง ป่องวันนี้ต้องวันนี้ไม่ได้เราไปสวนน่ะนะโอ้ยยิงปืนก็ยิงไม่เป็นค่อยไปตายเลยเนี่ย โอ้ยยิงไม่ตายไม่เอาตายก็ไม่ยอมตายง่ายๆดอกจะบอกให้